สวัสดีครับ อยู่กับช่องวิถีชาวสวนนะครับ วันนี้จะพา พี่ๆเพื่อนๆนะครับ มา หาดอกมังคุดกันนะครับ พามาชมดอกมังคุดนะครับ อันนี้ต้นมังคุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีดอกไหม จะพามาดูครับ พามาดูดอกมังคุด เพราะว่าบางสวนก็เริ่มออกกันแล้ว เยอะแล้ว นะครับ บางสวนก็ยังไม่ออกก็มีนะครับ ก็แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะครับ ที่จะทำให้มังคุดได้ออกดอกไวกว่ากัน นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ อันนี้ให้ดู ต้นก่อน ก็ต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ประมาณ 80% นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูดอกมังคุดนะครับ ก็ระยะเป็นดอกเริ่มแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เขาจะค่อยๆแทงยอดออกมาตรงกลางนะครับ เป็นสีแดง นะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะครับ อันนี้น่าจะชัดกว่า ลมค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้ เนี่ยครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ครับจะค่อยๆแทงออกมาตรงกลาง มันจะเห็นเป็นปากนกแก้วนะครับ จะเป็นสีแดงๆออกมานะครับ อันนี้จะเป็นดอกนะครับ แต่ถ้าเกิดมันสีขาวเนี่ยน่าจะเป็นใบ นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยได้อัพคลิปวิดีโอเท่าไหร่นะครับ มา มัวแต่ อยู่กับงานสวนนะครับ เดี๋ยวพามาดูต้นอื่นๆนะครับ อันนี้ก็ เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ดอกนะครับ ตรงนี้ จะเป็นใบ เดี๋ยวพามาดูดอก ที่เป็นรุ่นแรกนะครับ บางสวนก็อาจจะมีเป็น รุ่นที่เป็นดอกแล้วก็มีครับ ดอก หมายถึงว่าดอกใกล้จะบานแล้วก็มี นะครับ จะมองไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอยู่ด้านบนสูงนิดนึง นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ ดอกมังคุด อันนี้ดอกชุดแรกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบนต้นเนี่ยมัน ยังมีอยู่หรือเปล่าบนยอดเนี่ย ยังไม่ได้ขึ้นดูนะครับ แต่แค่ เห็นแค่นี้ก็ภูมิใจนะครับ ดีใจแล้ว เพราะว่าบางสวนยังไม่ออกเลยเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนทุกๆท่านนะครับ ยังไงฝากกดติดตามฝากรับชม ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ